สวัสดีครับ สวัสดีชาวสเก็ตฟุตบอลทุกท่านทุกคนนะครับในช่วงเช้าๆแบบนี้กับผมเช่นเคยครับเอฟชนายุแล้วก็สเก็ตฟุตบอลนะครับ มีข่าวสารมาอัปเดตให้ฟังนะครับเป็นเรื่องของมัสไทเดลิกครับโอ้โหมีรายงานว่าเดลิกไฟเขียวจะไปแมนยูนะครับเหลือตกลงกับพี่เสือให้เรียบร้อยซะก่อนนะครับ มีรายงานจากลูกพี่ใหญ่อย่างฟราบิซิโอโรมาโน่ครับบอกว่ามัสไทเดลิกกองหลังของไบเยิร์นมิวนิกไฟเขียวให้กับการย้ายตัวไปสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากนี้ไปครับจะเหลือเพียงแค่การเจรจากับทางบาเยิร์นเท่านั้น แมนยูครับต้องการดึงเซนเตอร์แบ็กมาเสริมแนวรับในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ความพยายามในการเซ็นสัญญากับเจเรน แบรดเวดของเอเวอร์ตันต้องชะงักไปเพราะว่าทีมของอย่าง เอเวอร์ตันเนี่ยไม่ยอมลดค่าตัวนะครับมันเลยเจรจาต่อรองยากนะ พวกเขาเลยหันไปติดต่อกับเอเย่นต์ของเดลิกครับที่ดูเหมือนว่าบาเยิร์นจะพร้อมปล่อยตัวให้ย้ายออกจากสโมสร แล้วรายงานล่าสุดครับจากฟราบิซิโอโรมาโนบอกว่าตอนนี้กองหลังวัย 24 ปีอย่างเดลิกก็แจ้งให้กับตัวแทนของเขาทราบแล้วว่าโอเคที่ย้ายไปอยู่กับแมนยูโอเคผมพร้อมละที่ไปเล่นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดอะไรเงี้ย เชื่อกันว่าการเจรจาสัญญาส่วนตัวก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาเพราะตอนนี้เอเย่นต์ของเขากำลังพูดคุยกับแมนยูแถมเหมือนว่าทางเอเย่นต์เขาคุยกับแมนยูเพียงแค่ทีมเดียวเท่านั้นนะครับ จากนี้ไปก็ขึ้นอยู่กับว่าแมนยูจะหาข้อตกลงกับบาเยิร์นได้หรือเปล่าโดยที่ทีมอย่างบาเยิร์นเองครับต้องการค่าตัวอย่างน้อย50ล้านยูโรบวกโบนัสก็ 42.3 ล้านปอนด์ รายงานจากแดนเบียร์นะครับบอกว่าดีลของเดลิกอาจจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วหลังจบยูโรหากทางแมนยูยื่นข้อเสนอที่เหมาะสม บาเยิร์นคว้าเดลิกมาจากยูเวนตุสด้วยค่าตัว75ล้านยูโรครับแต่เชื่อว่าพวกเขาพยายามจะลดภาระค่าเหนื่อยจึงเปิดกว้างต่อการปล่อยเขาออกไปนะครับ โอ้โหนักเตะเหมือนจะไฟเขียวครับจะย้ายไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับได้แจ้งกับทางเอเจนต์เป็นที่เรียบร้อยรอให้ทางแมนยูนะครับไปคุยกับบาเยิร์นให้เรียบร้อยครับว่าจะตกลงค่าตัวที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไปตามข่าวของเมสซี่กันหน่อยครับแบบนี้ฟ้าขาวอาร์เจนตินาก็ยิ้มเลยแกเมสซี่ comeback กลับมาซ้อมในรอบ8ทีมสุดท้ายนะครับ สำนักข่าวของรอยเตอร์ครับก็บอกว่าลีโอเนลเมสซี่กัปตันทีมชาติอาร์เจนตินากลับมาซ้อมแล้วครับเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา เมสซี่เนี่ยไม่ได้ลงซ้อมเลยนับตั้งแต่เจ็บต้นขาระหว่างเกมชนะชิลี 1-0 เมื่อวันที่ 25 มิถุนายน ที่ผ่านมานะครับและนั่งดูเพื่อนเล่นในเกมชนะเปรู 2-0 เกมสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มสหพันธ์ฟุตบอลอาร์เจนตินาก็เปิดเผยว่าซูเปอร์สตาร์ซ้ายผ่านตลอดอย่างลีโอเนลเมสซี่นั้นลงซ้อมแบบเคลื่อนไหวก่อนจะลงซ้อมกับเพื่อนๆในเวลาต่อมาสตาร์วัย 37 ปีอย่างเมสซี่ครับมีปัญหาบาดเจ็บรบกวนใน 2 ซีซั่นที่ผ่านมายังไงก็ดีครับคาดว่าเขาจะฟิตลงสนามพบกับเอกวาดอร์ในเกมรอบก่อนรองชนะเลิศครับวันพฤหัสบดีนี้ได้นะครับ ก็ถือว่ายังพอ ไปต่อได้ครับสำหรับลีโอเนลเมสซี่นะครับไม่ได้เจ็บอะไรมาก ตอนนี้ก็ลงซ้อมได้แบบจริงๆจังๆอาจจะยังไม่เต็มร้อยแต่ลงซ้อมได้เรื่อยๆนะครับ ก็ให้กำลังใจต่อไปเพราะว่าทางอาร์เจนตินาก็เหมือนจะขาดเมสซี่ไม่ได้จริงๆนะครับก็ถือว่าเป็นนักเตะอีกคนที่มีผลต่อทีมนะครับไม่อยากให้เจ็บเลยแล้วก็มีผลต่อแฟนบอลที่มาดูเขาในสนามด้วยครับสำหรับทางด้านของลีโอเนลเมสซี่นะครับผม ถือว่า ต้องมาตามนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับก็ต้องมาตามนะเดี๋ยวเราไปตามข่าวสารกันต่อเลยครับมีข่าวสารของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับมาพูดถึงกันหน่อยครับโอ้โหต้องโชว์หุ่นนะช่วงนี้ฟิตหุ่นอยู่นะ ทางด้านของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับโชว์หุ่นฟิตนะครับคืนซ้อมลิเวอร์พูลกลุ่มแรกนะครับ ฉะนั้นของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับโอ้โหจะเป็นหนึ่งในกลุ่มแรกๆที่จะกลับมารายงานตัวซ้อมช่วง pre-season ที่ศูนย์ฝึกเอ็กซ่าในวันศุกร์นี้และกองหน้าลิเวอร์พูลก็ดูฟิตกว่าที่เคยนะครับ หลังเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่อียิปต์นะครับพบกับบูกินาฟาโซนะครับผมและกินีบิซาวในช่วงต้นเดือนมิถุนายนซาลาห์ก็ใช้เวลาพักในช่วงซัมเมอร์ ยังไงก็ตามครับนั่นไม่ได้หยุดให้โมซาลาห์ในวัย32 ปีมุ่งมั่นนะมุ่งความสนใจไปที่รูปร่างของเขาและปัจจุบันก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องความฟิตเมื่อเขามาถึงเพื่อซ้อม pre-season ในวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ชุดแรกนะครับที่แชร์บนอินสตาแกรมของโมซาลาห์ระหว่างที่หยุดพักแสดงให้เห็นว่า โมซาลาห์เนี่ยมีสภาพร่างกายที่โดดเด่นซึ่งดูพร้อมสำหรับความท้าทายใหม่ภายใต้การคุมทัพของอาร์เน สล็อตนะครับการอัปเดตล่าสุดของโมซาลาห์แสดงให้เห็นว่าเขากำลังทำงานบนลู่วิ่งในโรงยิมโดยรักษาระดับความฟิตของเขาก่อนการทดสอบเล็กเต็ดนะครับในช่วงเริ่มต้นของการเตรียมตัวที่เอ็กซ่า หลังการจากไปของเจมส์ มิลเนอร์เมื่อซัมเมอร์ที่แล้วซาลาห์ก็จะดูกลายเป็นนักเตะที่ฟิตที่สุดของลิเวอร์พูลเมื่อตอนเขารับการทดสอบประจำปีโดยเป็นผู้นำของกลุ่มนะครับเช่นเดียวกับโดมินิก โซบอสไล คาดว่าเขาจะกลับมาเป็นผู้นำของกลุ่มได้อีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้ครับโดยดาวเตะหมายเลข 11 อย่างโมซาลาห์เป็นหนึ่งในจาก 16 ผู้เล่นในทีมชุดใหญ่ที่กลับมาในวันแรก ลิเวอร์พูลจะใช้เวลา 2 สัปดาห์ครึ่งนะครับที่เมอร์ซี่ไซด์ก่อนจะบินไปสหรัฐอเมริกาในวันที่ 23 กรกฎาคมเพื่อเริ่มต้นทัวร์ pre-season นะครับผม ก็ถือว่าฟิตหุ่นแบบจังๆนะครับสำหรับโมเมซาลาห์นะถือว่า หุ่นดีมีชัยไปกว่าครึ่งแล้วก็ความฟิตดีก็มีชัยดีๆเหมือนกันนะครับผม ถือว่าเป็นนักเตะคนที่รักษาความฟิตให้มันคงเส้นคงวาครับต่อให้ไม่ค่อยได้เล่นฟุตบอลครับหรือว่าช่วงพักซัมเมอร์เนี่ยเขาก็จะหาทางเพื่อที่จะฟิตร่างกายให้มันอยู่ยงคงกระพันนะครับสำหรับทางด้านของโมซาลาห์ ไม่ให้แรงตัวเองมันตกนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะสำหรับทางด้านของนักเตะรายนี้ที่มีระเบียบวินัยนะครับที่มีระเบียบวินัย เดี๋ยวเราไปตามข่าวสารกันต่อครับมีข่าวสารของเจ้าเฟลิกซ์มาพูดถึงครับเหมือนทางด้านของเหยี่ยวลิสบอนนะครับทางด้านของเบนฟิก้าเตรียมทาบทาม ตราหมีแอนมาดริดครับขอเจ้าเฟลิกซ์คืนถิ่นนะครับ อันนี้เป็นรายงานจากคอริโอครับดีมันยานะครับเปิดเผยว่าเจ้าเฟลิกซ์กองหน้าของตราหมีแอนมาดริดอาจจะย้ายไปที่เบนฟิก้าหลังอนาคตกับบาร์ซ่าไม่แน่นอนแล้วนะครับ บาร์เซโลนาโพสต์อำลาเฟลิกซ์บนสื่อสังคมออนไลน์ก่อนลบข้อความออกซึ่งอาจจะส่งสัญญาณว่ายังพยายามเก็บเขาไว้ต่อไปนี่หรือเปล่า ยังไงก็ดีดูเหมือนว่าทางด้านของบาร์ซ่าเองไม่สามารถตกลงเรื่องของเฟลิกซ์ได้ก็ยังมีสโมสรอื่นที่เข้ามาทาบทาม รายงานก็บอกว่าเบนฟิก้าเตรียมเจรจากับตราหมีแอนมาดริดเพื่อขอซื้อสิทธิ์การย้ายสังกัดนะครับของเจ้าเฟลิกซ์ 50% การย้ายกลับเหยี่ยวลิสบอนเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องดีของทางด้านของเจ้าเฟลิกซ์นะที่กำลังลงสนามในศึกยูโร 2024 แต่ไม่ค่อยถูกใช้งานเท่าไหร่ ตอนนี้ครับเฟลิกซ์ในวัย 24 ปีครับยังมีสัญญาในถิ่นว่านตาเมโทรโพลิตาโนถึงปี 2029 ทำให้การย้ายทีมของเขาค่อนข้างซับซ้อนนะครับ สถานการณ์มันยังซับซ้อนอยู่สำหรับทางด้านของเจ้าเฟลิกซ์นะเพราะว่าค่าตัวเอ่ย ฟอร์มเอ่ยนะครับมันยังหาข้อสรุปยังไม่ได้นะครับ เพราะว่าเป็นนักเตะอีกคนที่ฟอร์มไม่ค่อยคงเส้นคงวาครับค่าตัวก็แพงเอาเรื่องเหมือนกันนะ ค่าตัวก็ค่อนข้างจะสูงลิ่วนะครับมันก็เลยติดต่ออะไรเงี้ยมันยากลำบาก ยิ่งตราหมีแอนมาดริดเนี่ยเรียกร้องค่าตัวค่อนข้างจะสูงแถมทางบาร์เซโลนาสโมสรในฝันของเจ้าเฟลิกซ์เองก็ไม่มีเงินถุงเงินถังนะครับ มันก็เลยทำให้เรื่องการติดต่อซื้อตัวยืมตัวเนี่ยมันยากเข้าไปเรื่อยๆแล้วเหยี่ยวลิสบอนจะมาขอแบบขอซื้อในราคา 50% เรื่องการย้ายทีมนะครับมันอาจจะมีเงื่อนไขนี้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับก็ต้องมาตามจริงๆ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับข่าวสารของเจ้าเฟลิกซ์ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปรับฟังสิ่งที่น่าสนใจจาก YouScore 365 กันหน่อยฮะ มาเลยครับกิจกรรมดีๆในเดือนกรกฎาคมนะครับสำหรับ YouScore 365 จัดแคมเปญใหญ่ Euro Festival นะครับแจกกันต่อเลย เงื่อนไขการเข้าร่วมสนุกนะครับ Sport Challenge ครับสะสมยอดถึง 5,000 คุณก็ลุ้นเลยครับ iPad Pro 11 iPad Air 6 นะครับมากกว่า 24 เครื่องนะครับ ระยะเวลาทำการเนี่ยวันที่ 1 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 31 กรกฎาคมนี้นะครับ โปรโมชั่นนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะครับแจกของรางวัลมูลค่ารวมกว่า 5 ล้านบาทสำหรับทาง YouScore 365 จัดกันแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะครับถ้าใครสนใจก็สามารถแอดไลน์ไปที่ @uscore365 มีแอดนำหน้าด้วย ที่แอปสีเขียวบอกว่ามาจากช่องสเก็ตฟุตบอลคุณจะได้รับสิทธิพิเศษโค้ดส่วนลดต่างๆเยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะครับ ก็รางวัลจัดเต็ม ของรางวัลอัดแน่นนะครับ ฝากไว้ด้วยนะมาเดี๋ยวเราไปตามข่าวสารกันต่อของเมสันกรีนวูดนะครับ มีรายงานบอกว่าลาซิโอครับลาซิโอเอาจริงนะครับ อยากจะคุยกับเมสันกรีนวูดแบบจริงๆจังๆนะครับกับแมนยูที่ต้องไปติดต่อนะครับผมทางด้านสโมสรลาซิโอนะครับเตรียมเข้าเจรจากับแมนยูอีกครั้งในการคว้าตัวไม้เขียวเมสันกรีนวูดเอามาร่วมทีมภายหลังข้อเสนอแรกของพวกเขาถูกปฏิเสธไปก่อนหน้านี้นะครับ ยูเวนตุสกับลาซิโอเนี่ยคือ2ทีมในเกาโชซีเรียนะครับที่คอยจับตาสถานการณ์ของกรีนวูดอย่างใกล้ชิดโดยมีการคาดการณ์ว่าลาซิโอจะมีความคืบหน้าในการเจรจาในอีกไม่กี่สัปดาห์ต่อจากนี้ไป ลาซิโอซึ่งนำโดยเคลาดิโอโลติโกนะครับผมประธานสโมสรได้ยื่นข้อเสนอแรกของพวกเขาแต่ถูกปฏิเสธโดยทางแมนยู โดยข้อเสนอนี้ครับทางด้านของลาซิโอยื่นข้อเสนอเริ่มต้นที่มูลค่า 20 ล้านยูโรพร้อมเงื่อนไขส่วนแบ่งการขาย 50% แต่แมนยูได้ปฏิเสธในทันทีโดยแมนยูต้องการค่าตัวราวๆ 35-40 ล้านยูโรเพื่อเข้าไปสมทบในการ ประเมินงบประมาณการเสริมทัพของพวกเขาเอง อันที่จริงแล้วนี่ไม่ใช่ความพยายามครั้งแรกของโลติโต้นะในการคว้าตัวกรีนวูดมาร่วมทีมเนื่องจากประธานคนนี้เคยพยายามจะเอากรีนวูดมาก่อนแล้วก่อนที่จะย้ายไปเล่นให้กับเกตาเฟ่ด้วยสัญญายืมตัวเมื่อฤดูกาลที่แล้วครับ แข้งดาวรุ่งรายนี้ครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในงานไปเล่นในเวทีลาลิกาสเปนโดยทำไป 8 ประตูกับ 6 แอสซิสต์จากการลงสนาม 33 เกมให้กับเกตาเฟ่ ทั้งนี้ครับแอตมาดริดแล้วก็โอลิมปิกมาร์เซย์ของโรเบโตเดซาบี้ต่างตกเป็นข่าวเหมือนกัน ว่าต้องการคว้าตัวกรีนวูดไปร่วมงานในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ ก็นั่นแหละครับหลายทีมให้การจับจ้องหลายทีมให้ความสนใจ อยากจะเอานะครับสำหรับทางด้านของเมสันกรีนวูดก็ไม่รู้ว่ามันจะลงเอยแบบไหนนะ ต้องมาตามจริงๆครับต้องมาตามจริงๆน่าสนใจนะ สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับสำหรับ อนาคตของกรีนวูด สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณครับที่ฟังข่าวเช้าในช่วงเช้านี้นะครับเดินทางไปทำงานไปเรียนก็ขอเดินทางปลอดภัยนะครับทำอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองใช้ชีวิตวันนี้ให้มีความสุขนะครับ แล้วเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะครับสู้ๆครับสู้ๆกับทุกคนนะครับแล้วก็สู้ๆกับงานด้วยนะฮะจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับ